คุณโยม ในโลกนี้ไม่เคยมีใครอยู่ค้ำฟ้า เราทุกคนล้วนมีเวลานับถอยหลังกันทั้งสิ้นนะ เรามีเวลาไม่นาน วันนี้หลวงพี่เลยอยากจะฝากข้อคิดไว้สามเรื่องนะ หนึ่ง อะไรที่เราทำไปแล้วมีความสุข โดยที่ไม่เดือดร้อนตัวเรา แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ย ทำไปเลยนะ ตักตวงความสุขในแต่ละวันให้ได้มากที่สุด สอง อย่าเสียเวลาไปทะเลาะไปขัดแย้งกับใคร อภัยได้อภัยไป ยอมได้ยอมไป เพราะเวลาในชีวิตมันเหลือน้อยนิดเต็มทีนะ และสาม หมั่นคิดดี พูดดี และก็ทำดีกับคนอื่น โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเรา คนที่เรารัก คนที่รักเราเนี่ย ดูแลเอาใจใส่กันให้มากๆนะ เมื่อยังมีโอกาสเนี่ย มอบความรักกันให้เต็มที่ ดีกว่ารอให้จากกันแล้วเนี่ย ค่อยมาเสียดายเสียใจทีหลัง ว่ายังไม่ได้ทำ ช่วงนี้เชื่อว่าน่าจะหนักหนาสาหัสกันไม่น้อยนะ ใครที่กำลังเผชิญหน้าอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิต หลวงพี่ขอเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้รอดปลอดภัยกันทุกๆคนเลย เจริญพร